ครอบครัวศูนย์สิบยินดีต้อนรับค่ะ
ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบ จังหวัดลำปาง ได้ประกาศนโยบายให้หน่วยงานเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์เราได้มีแผนการจัดกิจกรรม การจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ และติดประกาศให้กับบุคลากรในหน่วยงานทุกคนได้รับทราบ รวมทั้งได้มีการประชุมวางแผนติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ศูนย์เราได้ดำเนินการและบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการ คือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ศูนย์ได้ดำเนินกิจกรรม ห้า ส อย่างต่อเนื่อง โดยทุกคนจะทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง ให้อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งาน โดยใช้เวลาหลังเลิกงานของทุกๆวัน มีการกำหนดพื้นที่การปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน และพื้นที่อื่นๆตามความจำเป็นและเหมาะสม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบในส่วนต่างๆ และมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สำนักงานมีความน่าอยู่ สวยงามสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งพี่ๆน้องๆในศูนย์ของเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆกิจกรรม พวกเราทุกคนรักและภูมิใจในองค์กรของเรา เราทำงานเป็นทีม เราเรียกองค์กรของพวกเราว่า ครอบครัวศูนย์สิบ ศูนย์ของเราได้ให้ความสำคัญในด้านความปลอดภัยในการทำงาน เรามีแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยจัดให้มีการอบรมสาธิตการใช้อุปกรณ์ระงับอัคคีภัย บุคลากรในหน่วยงานช่วยกันดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และมีการจัดอบรมวิธีปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ ให้กับบุคลากรในหน่วยงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เกิดความรู้ความชำนาญมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในยามฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ และทางศูนย์เราได้จัดให้มีมุมรอบรู้เรื่องสุขภาพ เพื่อบริการความรู้เรื่องสุขภาพที่จำเป็นสำหรับพวกเรา และยังมีข้อมูลเรื่องวายร้ายบุหรี่ เพื่อสนับสนุนให้บุคลากรลดละเลิกการสูบบุหรี่ เพื่ออนามัยและสุขภาพที่ดี นอกจากนั้นภายในบริเวณศูนย์ของเรายังมีธนาคารใบไม้ ซึ่งพวกเราได้จัดทำขึ้นมา เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้ในการบำรุงต้นไม้ในบริเวณสำนักงาน บริเวณบ้านพักข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ซึ่งพวกเราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ มีการปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทั้งบริเวณบ้านพักและในบริเวณศูนย์ของพวกเรา ซึ่งเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทางเข้าสำนักงาน ต้นทองอุไรที่พวกเราทุกคนได้ร่วมใจกันปลูก และช่วยกันดูแล ก็ได้ออกดอกสีเหลืองอร่ามงามสะพรั่ง เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสุขภาพที่ดี ศูนย์ของเราได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันในทุกเย็นวันพุธอย่างเป็นประจำต่อเนื่อง และในทุกวัน ถ้าใครมีเวลาว่างก็จะมาออกกำลังกายด้วยการวิ่ง เดิน และทำกิจกรรมอื่น ๆ ในศูนย์ของเรา ซึ่งศูนย์ของเรามีพื้นที่กว้างขวาง ร่มรื่น สะอาดสะอ้าน เหมาะแก่การออกกำลังกาย ศูนย์ของเรายังชวนกันคิด ช่วยกันทำ กิจกรรมบันไดสุขภาพ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุด สะดวก ประหยัด และปลอดภัย แค่เพียงเดินขึ้นบันได ก็สามารถเผาผลาญแคลอรี่ที่อยู่ในร่างกายได้ ซึ่งแต่ละคนจะมีตารางบันทึกการเดินขึ้นบันไดไว้อีกด้วย นอกจากเราจะสร้างความสุขในหน่วยงานของเราเองแล้ว เราก็ยังส่งมอบความสุขไปยังชุมชนรอบข้างอีกด้วยนะคะ กิจกรรมอาสา ทำดีจากใจศูนย์สิบลำปาง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราชวนกันคิดช่วยกันทำ อาทิเช่น การทำความสะอาดห้องน้ำ กวาดใบไม้ภายในวัด การบริจาคโลหิตด้วยใจ ยิ่งให้ยิ่งได้สุขภาพดี นอกจากนี้พวกเรายังไปร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานต่างๆเป็นประจำอีกด้วย เมื่อพวกเราดำเนินกิจกรรมต่างๆ พวกเราก็ได้ทำการตรวจประเมินหน่วยงานของพวกเราเอง สลับกันตรวจประเมิน เพื่อพัฒนาหน่วยงานของเราให้น่าทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่สมดุลระหว่างการทำงาน ความสุข และสุขภาพ